好好斯斯 र, น好ห่าชื่อหวังเสือตงหวังเสือตงน好ห่าชื่อเหม่ยกัวกัวจีเมาอีกงเสือเต๋อเสือมิเสือวอเสี่ยงยูเกอร์เสือเจียนเหอหนินเจียนเมียนหนินเสือเม่เสือโฮ yo không chỉ số đơn, hóa sĩ sửa, lươn bao, trai số được lươn, cha, phu tu, yo anh phải, mảng lư, sử yo, thứ sáu, thứ bảy, yu โยกงซินทีอูหวงหมือยโยสินเมอรอันไผ่หน้าหวงเมินติ้งโยซินทีอูช่าอูสินเมอยากหาวเจอยาวชื่อฟ้งเปียดตะดหัวจิ้วเตียนส่งใจ หัวปั้นกงสือเจียนเมียนหาวมาหนึ่งปุ้นหนึ่งกุยเต้าสื่อเตียนยาวชื่อไทยชาวเต้าหัวหัวพลาดตู้เชอร์ไม่วันที่หน้าจิวเจอเมื่อติ้งลือ ซินทีโอวอร์ไพเชอร์ปู้ปิงกวนเจี่ยหนินปู้ยงเล่ตัวเซียหวอร์ซูจีสัวชูชูเชอร์ปู้จิวสินหอาปาหน่าจิวเจ้ติง้งเล了 又见面入场，丁给杜生，你好，五、哦、星电器集团总经理办公司。你好，我是美国国际贸易公司的史密斯。 สิงวนหวังซื่อตงสงจิ้นหลีใจหมาสืมิสืเสียนเซิงหนีหาวหวังซงเส่นใจใครหุยหนินโยส,นสินเมอซื่อชิงวอกเคยอีส่วนกว่า ท้าวเฮวังส่งยู่เหาเล่มิงเทียนเจียนเมียนเขววอโย่จีชื่อปู่ปู่เล่ปู่เติ้ปู่ปู่โศชิงส่วนกัวหวังสงปิ่งไต้หวอเสียนท้า 包是，县一，好的，我一定送过他。林伟，马凡，你们，伊谢，王松，刘乌牛，爸，谢勉，朱金贵，倒是啊，注意，我一定把。 你的一起算过王松一又所字，我就同姓名，非常感谢，再见，普通可是再见。 即使不说带报时前一首时同时我是一家电器公司的时下不经理是经公诉啊 ไว้สา,างหมหั่นลึกซ้นอันภัยตเตนจินอีตียนสีห์โดไม่เ有这是我下手的ลึกซึ้งอ,อ,อันภัยสูอีช่างอู่เคนเจียปุ้มหมั่น กุลฮุยฮุยเร่อเสีย่ยวอูปูจี้ช่นจีเหมยกวัวไหลเตเคฮู้ซือมิสอเซี่ยนซึงหวานช่างเคนเจียกงสอเว่ยซือมิสอจู่สิน เต้ห้วนยิงย่งหยานหุยสูเออช่างอูไผ่สุนซินยุ่นกงเสี่ยวอูอู่ซมิสูเท่ารุ่นมิงเนียนเตอหอโซวนลี่โซซาน พายสืมิสแคนยู่จีเจียกงช่างโซสืเหออีเว่เหล่าคือหู่ผ้ายู่หาวเล่อปู่ท่าเมินกงสืเจียนเมียนโสอู่ปู่ช่างให้ ชาเอ๋อไหลซื่อเล่ซื่อช่าอู่จินจู้ซินย่านหุยไผ่สุนยุ่นกงเถาลุนเขสวไผ่ชูใช